พี่โยนละ วู้ฮู้ปากดีเว้ยไอ้พวกนี้ เกียนเกียนใส่เฟิร์สวันหน่อยได้ครับได้ผมผลักบัฟมันออก
นี่ก็กินแล้วนี่มันก็กินแล้ว
อ๋อไม่ได้เกียนไม่เกียนครับพวกเราไม่เยอะเกียนครับนึกว่ามันไม่อยู่ ทำไมเล่นเก่งจังครับซัมเมอร์
<chuckles>
ผมชื่อรีมิกนะครับ
ได้อันนี้ชื่อมึงหายไปหมดแล้วว่ะมึงต้องกลับมารื้อฟื้นแล้วล่ะ
เออซัมเมอร์จัมมี่ผมลองพื้นผิดเบอร์นะครับหน้าตาผมเลยเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ที่ต้องซ้อมใหม่ดิ
คนบ้าอะไรร้องเพลงก็เพราะเล่นเกมก็เก่งอย่างนี้เขาบอกว่ากูร้องเพลงเพราะเล่นเกมก็เก่งว่ะ
เออมึงใช้
โหน้องน้องเกียนพูดพูดพูดดีมาก
ไอ้มิกอ้าวมีคนเรียกชื่อกูว่าไอ้มิกว่ะ
วิเคราะห์หลีกไม่นานหน่อยจานอยากดูอยากดูวิเคราะห์เหรอ
เอาไงดีวะเนทขีดไปก่อนแล้ว
ไปวะ
นี่มันเรียกกูไอ้มิกว่ะเฮ้ย ไอ้เนท
ใครใคร
กูไม่ได้ offlane ไอ้เหี้ย
เอามึงโลมเหรอ
เออ อะไรวะ
<chuckles> โดนแย่งไงโดนแย่งไงนี่ใส่เสียจริง ใจร้ายมากเลยมิกเด็กเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายใน stream กูมาหยอดสาวว่ะ
เออติดนิสัยมันกันหมดแล้วเหรอว้าเหี้ยจัง
ตีใส่กูหมดแล้ว อีวอโหดไหมครับโอ้โหอีวอโหดไหมครับต้องถามต้องถามรีมิกเลยนะ
เอาไอ้สัตว์เด้อทำไมวะโง่ดิไอ้เหี้ยเตะทีมผมตกรอบเลย
วิเคราะห์ไงมีวิเคราะห์ไป
เตะทีมผมตกรอบเลยโหดมาก
คุณไปไหนครับอะไรตกรอบนะ
ก็ได้รัดไงรัดป่ามันเก่งกว่าเฟิร์สวันไง
แล้วมึงไม่เอาของซับเหรอเนี่ยไอ้มิก
ก็กูไม่รู้กูคิดว่ากู
โอ้ยเหี้ย
off
แล้วมึงมาดูกูทำเหี้ยเนี่ยโอ้โห
โอ้น้อยใจว่ะโอ้น้อยใจเลยเฮียดูนี่ดูหน่อยไม่ได้เพื่อนกันแท้ๆใครจะไปรู้ว่ากูไม่ได้
มิก กูไม่ดี
off
เออ ทุกคนดูเลยโคตรโยนเลย เจอโยนคนโยนหน่อยตา รู้เธอ
ต่อแล้วกูบอกกูได้ของซับแล้ว
แม่มึงตามอะไรมาอยู่ออฟเลนเรา
ทำไมอ่ะมึงไม่ซับเองอ่ะ
มาช่วยเพื่อนบ้าง
มึงไม่ซับเองอ่ะไอสัตว์
กวางใหญ่เสียเนี่ย
ใครจะไปรู้อ่ะกูเลือกซุปเปอร์ออฟ
มิก
รู้แล้วรู้แล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องร้อง
อะไรของแม่งเนี่ย
โอ้ข้างหลัง
เนี่ยเอาบูกู
เออไม่ต้องร้องเยอะ
เอาแม่งดีสัตว์มันไม่มีเกอร์มิก เอาไป
เอามาเข้าป้อมนะ เออมีตัวเข้าป้อมมาตัวหนึ่งว่ะฟอร์เรน เฮ้ยเน็ตบอกคีป
อ้าวโดดกูเฉย
ไอ้อะไรของมึงวะไอ้สัตว์ดีแล้วที่กูไม่ซับมึง
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันบั๊กมันบั๊กเพื่อนมันบั๊ก
มึงแย่งกูซับมึงเงี้ยนะมึงเล่นแบบนี้นะให้กูซับ
โอ้ ยโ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 ย
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
โหมันทำเฟี้ยวว่ะไอตัวเนี้ย
โอ้โห solo queue เฟิร์สวันอีกกูยังได้กูยังได้ โหยังไม่ทันว่ะ
ไงไงเฮียโอ้โหเฮีย ทำ เฮียของขึ้นเลยว่ะเพื่อน มิกไม่ไหวนะเพื่อน
โอ้กูเป็นซับเนาะ
ขอบคุณสิบห้าดันนักเรียนด้วยครับ มีครับ เอ้ยขอบคุณหนึ่งแสนห้าพันดาวด้วยนะครับ
โอ้โหดาวมึงเยอะวะเฮียรวยที่ผ่านแล้วกูไอ้เนส
เพิ่มมาห้าร้อย
คนละหมื่นสองหมื่นวันนี้รับไปมันเป็นที่อะไรกูนักหนาวะไอ้สัตว์เอ้ยเอาตอนนี้ไม่แพ้นายเน็ตเลยดีแล้วกูไม่โยนละ โอเครีมิกหรือรีมั่วได้เลย
พูดเยอะจังวะไอ้มิก
คำพูดเยอะไอสัตว์เอ้ย
พูดเยอะว่ะ
คำพูดแสน ได้ดีเลยกลับกลับสู่โหมดจริงจัง
เออเออได้ได้
ตาย ไอ้มันเราจะไม่ได้ติ
ก็แล้วแต่เธอ
โอเคผมรีแล้วครับรีเดี๋ยวไปช่วยเสียเอ้ยเอเลนดอร์สวยสวย
เออดอตัวห้าวเลย
I fight for truth and justice.
โอ้เคลลี่วิ่งไปไหนวะไม่ทันวะไม่รู้ใจกัน
ทีนี้ไม่ได้ตีในเฟซแล้วเหรอครับไม่ได้ตีในเฟซแล้วครับจะตีใน YouTube นะครับคุณ
เล็กเขาขึ้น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  ผมจะรีบเคลียร์ครับ อาเคลลี่เบลเลส เล็กขึ้นเน็ตเน็ตเน็ตมีซาต้าด้วยเชียเลือกกูครึ่งหลอดว่ะ
Never give up.
ซาต้าโดนขัดซาต้าโดนขัดซาต้าแอนตี้ไปแล้วไอ้เน็ตซาต้าแอนตี้ไปแล้ว
เอาดิ
มีตัวนี้ด้วยว่ะเห็น
ฟิกเกอร์ยังมิก
เน็ตฆ่าเลยฆ่าเลย
Your tower has been destroyed.
ทักทายหน่อยนะ
มิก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 
พิมพ์ก่อนพิมพ์อยู่
Your tower has been destroyed.
อืม
Do what's right.
ไอ้สัส เน็ตเน็ตเดอไปหามึง ถึงเวลาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
งัดโอ้ยงัดติดกับแมน
An ally has been defeated.
วันนี้อะไรก็ไม่น่าสักอย่าง
An ally has been defeated.
Open the sky.
เฮ้ย มีเพื่อนมันค้ำไว้ไงผมสูงไม่ได้
Deeds make the man.
ผมไปช่วยข้างบนก่อนนะ ไอ้นี่อยู่ไหนวะเอเลนดอร์
ไม่เอาของมาวะเนี่ย
Never give up.
ไม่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 รู้ว่ะน่าจะว่ะ
มิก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 
ไม่ละไม่ละไม่ทายละเน็ต
โอ้ยทีเดียวโอ้โห มันอยู่บนหมดเลย
เออมึงก็ดูดิ
เอ้าเดี๋ยวเอาของ ไม่ติดดิขติดเหรอพี่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยแขนว่ะนี่
แล้วไงครับจะโทรไปหาแม่สักพักอ๋อโอเค
<laughs> นี่เป็นไงเล่นเลนเล่นเลนเจอกูจุกช็อตนี้ไปหลบแบบโคตรเทพ
ต่อยไหมมิกสโลนี่
พอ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 ละพอละเน็ตกูพอละ
มันเอาคองอยู่ดิ
ได้ดันคีออฟบนแม่งเลยโหไม่ทันอยู่ดีอะทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
โว้โว้โว้ขอบคุณวิกรด้วยครับ
เฮ้ยเขาหัวร้อนกันจัดเลยว่ะ
ไม่ฆ่าล่างเหรอ
ปั๊มปั๊มล่างง่ายกว่าเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
Clear minions in Slayer Lane.
Sky.
ตายเหรอวะไอ้มิก
ไม่รู้ว่ะ มึงมึงโดดตั้งแต่แรกหน้าตายอยู่
Your tower has been destroyed.
เจ็ดโต้
Your team has destroyed a tower.
I fight for truth and justice.
ใจเย็นนะเว้ยเพื่อนใจเย็นนะเว้ยเพื่อนไม่มีกู
สัตว์เอ้ย ต้องหลบ skill ด้วยเฮียต้องโฟกัสมาหลอดด้วย
แรงดิเพื่อนสัตว์เอ้ยคิดถึงดิ
Been destroyed. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ออกล่างมาเลยว่ะ
ถ้ากูเป็นออฟน่าจะจบว่ะ มันต้องคอยช่วยเหลือเพื่อนด้วย ออกล่างว่ะ มันพยายามจะไปหามึงอยู่นะ
เออเห็นไหม
วิ่งอ้อมมาเลยวิ่งอ้อมมาเลยมึงวิ่งอ้อมมาเลย
ตีเน็ตตัด เพื่อน
ต้องเจอตัวต้องเจอตัว
พอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วสัตว์
Toasty.
คลิปล่างว่ะคลิปล่างคลิปล่างคลิปล่างโอ
กาแฟคร้ับไม่ครับ
คลิปล่างดันช้าว่ะได้ป้อมฟรีนี้
Heating up.
An enemy has been
เอ้ยอะไรอ่ะนี่ตัวนี้
เอาดิมันลุมกูอยู่มันลุมกูอยู่ ตีมี่ชุบไปแล้วเนสตีมี่ชุบไปแล้ว
จบแล้วไปดูตาเอกฮาร์ดร็อกเกอร์กันนิ
ไหนว่าเดี๋ยวผมอ่านก่อนว่ามันพิมพ์อะไรมาบ้าง
An enemy has been defeated.
อ้าวอย่างนี้ก็ร้านปลาติว่า
หมดยุคหมดแล้วเข้าไปกันนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นี่ไงสัตว์ เขิมเกิมไอ้เหี้ยต้องมานั่งพิมพ์ไก่พวกนี้
ทำอะไรตลกมากป่ะ
ฮ่านี่ไง
No more holding back.
<laughs> เนี่ย
<laughs>
ใครศูนย์ห้าวะฟอเรนเหรอ
กูขำกูขำขำยี
I fight for
ไอ้บทวะเนี่ย
น่าแหลมยีน่าแหลมไอ้เน็ตเน็ตมาช่วยหน่อยเน็ต
เออ กูเองมิก
นี่เหี้ย เน็ตเน็ตฟอร์เรนเน็ตกลับมาฟอร์เรนเน็ต
ตัวมาละ
ฟอร์เรนผักแล้ว
กูตัวตัวมาละก่อนตัวตัวมาละก่อน
ว้าวปักดีเว้ยไอ้พวกนี้
เพื่อนแฟนคลับเบค บอกให้ดาวไอ้มิกเอาว่ะ เพื่อนบอกเป็นแฟนคลับเบคว่ะ มิกว่าไงวะ ไก่ <laughs>
เออ เออ
เหี้ยเราแม่ง <chuckles>
เออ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 อารมณ์ดีจริงๆ
เออ กิน กินไก่กินไก่
โอ้ยเกมนี้เป็นเกมที่น่าเบื่อสุดเลยอะผมอยากเล่นเกมที่แบบเจอคนเก่งๆเจอคนโหดๆไปไหนแล้ววะปกติผมเจอแต่คนโหดๆนะตอนนี้ทำไมมีเหมือนแบงค์บอลมาสู้กับผมเลย
อยากโหดๆกว่านี้ใช่ไหม อยากเจอจริงๆอะ
<laughs> มึงรู้ไหมเนี่ยกูมากับใครเนี่ยเออ
ไม่รู้ไงว่ามากับใครบอกเขาดิว่ามากับใคร
ไถหน้าแหกอะมากับนี่อ่ะ
มิก มึงพูด
ตัวเงินตัวทองโดดน้ำเนี่ยมาดิ
มาใครพูดดิ <chuckles>
<laughs> โหดจัด
ตัวตัวเหี้ยตัวเหี้ยเรื่องของตัวเหี้ยโดดน้ำเหรอ
ตัวทองตัวทองโดดน้ำเออยีน่าไงมากับยีน่า
นะ อ่า
บาวพ่อบาวโทษทีโทษทีเอ้าลืมปิดไมค์ปิดกล้อง แกเขาก็เก่งมากนะครับเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผม <laughs> โอเควันนี้เราก็หอมปากหอมคอนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมไปแล้วทุกคน
อ่ะเรียกกูเป็นด้วงกูเป็นด้วงไม่ได้ตัวนั้น ไปแล้วใช่ไหมมิก
bye bye สวัสดีครับ
มึงลงแล้วปะเนี่ย
สวัสดีนะจ๊ะซาต้าฟอเรน